สวัสดีท่านสุภาพบุรุษและสุภาพสตรีที่รับชมกันด้วยนะครับ วันนี้ฮะผมจะพาทุกท่านย้อนกลับไปชมคลิปเดือดๆในอดีตแบบนี้อีกครั้งครับ ระหว่างเด่นนารายณ์กับออสแคนนะท่านผู้ชมนี่ฮะออสแคนคนนี้นักชกชาวต่างชาติครับที่เคยสร้างชื่อเสียงด้วยการน็อกช้างเผือกมาแล้วนะฮะนี่เขาไม่ธรรมดานะท่านผู้ชม โอ้โหเนี่ยทั่วโลกต้องรู้จักชื่อเขาครับ แต่ในวันนี้ครับต้องมาเจอกับเด่นนารายณ์ยอดมวยไทยฮะสายบู๊ที่ไม่มีคำว่าถอยครับนี่ครับไม่เคยเอาชนะช้างเผือกคนนี้ครับแหมช้างเผือกเตะ หัวออกนอกเชือกครับยุคในสมัยนั้นท่านชม มีคลิปนี้ให้ดูนะครับ ลองไปหาชมได้ครับท่านท่านชมครับมานี่ฮะ นี่ไม่ใช่แค่การชกนะฮะแต่มันคือศักดิ์ศรีของมวยไทยครับที่สอนให้โลกได้รู้ว่า
Traditional Thai headwear being removed from Dendanai, and the fight's underway.
อย่าประมาท นักสู้จากแผ่นดินสยามครับ นี่ครับวางแบบนั้นท่านชม เดี๋ยวมาดูเกมมันชกครับคู่นี้ชกกันห้ายกนะฮะเด่นนารายณ์คนนี้ใส่ กางเกงสีเหลืองครับ
Look out for the power, the fists of Gurkan Ozkan, the fists that have put away twenty-four of his opponents in the first round.
นวมสีน้ำเงินนะฮะในยุคในสมัยนั้น ครับ นี่ครับเจอกันในพศ สองห้าสี่หนึ่งนะ ท่านชม ดูครับเด่นนารายณ์เดินโยกเข้าหาฮะ ออสแคนคนนี้นี่ดีกรีไม่ธรรมดาครับโอ้โหสยบอย่างช้างเผือก ลงไปกองอยู่ข้างล่างเวทีครับโอ้โหท่านผู้ชม เดี๋ยวมาเจอกับเด่นนารายณ์
Dendanai just stalking Ozkan at the moment and slapping leg kick to that inside left thigh.
ดูที่ฟอร์มจะเป็นยังไงครับ เตะ ซ้ายครับโอ้โห ทักทายแบบ สยบหน่อยนะฮะเด่นนารายณ์เดิน ตีหน้ายักษ์
The last time we saw Ozkan in action against the Thai opponent was against
เดิน คมฮะท่านชม ดูครับออสแคนคน นี้มวยหมัดอยู่แล้วนะท่านชมมวยออกหมัดเป็น
the great Changpuek Kiatsongrit,
ชุดครับออกหมัดไวอยู่
who he knocked out
แล้วครับ
in two rounds. Didn't just knock him out, he annihilated him, didn't he, Mark?
โอ้โห ดูครับขยับเข้าหา เด่นนารายณ์ฮะ
Well, he certainly did, and it's interesting to note Michael Dendanai is southpaw.
จังหวะนี้ออสแคนพยายามจะวิ่งไปจ้วงหมัดใส่โอ้โห
So whether he switches into the fight or not
มา แต่ คิดง่ายไปหรือเปล่า
is another thing, but uh, at this stage he, st he started as a southpaw.
ครับท่านผู้ชมเตะ ขวาตีเตะ ซ้ายสับสกัดออกมาครับมาอุ้ยมา ได้เสียฮะคู่นี้ท่านผู้ชม
Ozkan,
ต่อยไม่เอาเปรียบคน จัดไม่เอาเปรียบคนดูอยู่แล้วนะเนี่ยโอ้โหเนี่ยโอ้ย
the ticking time bomb just waiting to explode. Will he explode here in the first round or will he bide his time?
จังหวะ จะเตะเสยแล้วไม่ได้เตะฮะจังหวะไม่ให้ครับท่านผู้ชม ตีเอา เตะซ้ายเข้าไปยัดเข้าไปโอ้ย
Big right hand there from Ozkan, trying to find his way through the guard of Dendanai.
โอ้แข้งกับหมัดครับท่านผู้ชม แข้งไม่ใส่นวมครับแต่ หมัดนี่ใส่
I think what Ozkan has to do, he's got to fight his own fight and not do as we just seen with Sam Solomon and uh,
นวมครับออสแคน โอ้ยอย่าง อื่นมาแลกได้ไหมครับนี่ เตะซ้ายตรงนี้หลุดครับท่านผู้ชม ออสแคนนี่พยายามจ้วงขวาเข้ามาอู้ระวังหมัดออสแคนนะตีจิ้มขวาลำตัวอุ้ยบวกหมัด
try and take the Thais on at their own game.
Ozkan
ครับท่านผู้ชม
connecting there with the left hook and a right hand to the face.
มา อุ้ยดู โดนหน้าโยกต่างคนต่างโดนแล้วออสแคน ลงไปยุงล่างฮะแกลุกลุก
Almost took Dendanai's head off.
ขึ้นมาจ้วง
The ticking time bomb has exploded
อุ้ยต่อยแกต่อยฮะ ดูครับอู้แกต่อยมาเป็นชุดครับท่านผู้ชมดูฮะ
over against the ropes.
อายุหมัดจริงๆฮะดูครับ
Dendanai taking incredible punishment. But the Thai fighter soaks his head off.
เด่นอะไรต้อง กอดไว้ครับอู้สวย ฮะนี่ฮะโอ้โหคิดได้ดีดู
The ticking time bomb has exploded
จังหวะภาพช้าหน้าโยกเหมือนกันครับ
over against the ropes.
เด่นอะไรโดนเข้าไปนะฮะท่านผู้ชมในยกแรกเท่านั้นนะดูครับ
Dendanai taking incredible punishment. But the Thai fighter soaks it all up and fires back.
จังหวะ แกโอ้ โหออกหมัดนี้เป็นพายุหมัด จริงๆครับโอ้โห ดูจังหวะพลิกมาครับโอ้โหนี่เหลี่ยม มวยไทยอู้จังหวะ
Ozkan hit him with everything except the kitchen sink.
มาไอ้ฮะอู้เราอย่า เผลอได้ขาครับ
Here he goes again. The supreme fighting machine has exploded like a house on fire.
แกลุกขึ้นได้ แกขึ้นมา ใส่ฮะโอ้แกซัดอย่างเดียวครับ ระวังฮะเด่นอะไร ออสแคนพยายามนี่ครับโอ้โหระวังหมัดของออสแคนฮะโอ้โหแกปล่อยหมัดเป็นปืนกลนะท่านชมมาเป็นชุดฮะอู้
Ozkan drilling the right hand to the body, tying up Dendanai. Don't hold the rope.
ยืนแรกยืนชนไม่ได้นะฮะนี่ จังหวะไม่ไม่
Incredible intestinal fortitude from the Thai fighter to withstand that punishment so early in the fight.
ดอกนี้ไม่ทำครับมา จังหวะกดมา แล้วไม่เสียบ นะท่านท่านชม
one minute fifty-five down in the first round, Mark.
ดูฮะ ขยับ หาเรื่อยๆครับออส แคนเริ่ม
Well, there's that explosion I said earlier that uh, Ozkan is renowned for.
กระชับเวทีครับ เตะมาอุ้ยกระโดดนะอุ้ยระวัง หมัดของแกฮะท่านชมอุ้ยจังหวะเสียบเข่า ขวาเข่าซ้ายกระแทกครับครับสวย
Here comes Ozkan again.
ฮะ
A thunderous overhand right.
มานี่ฮะเด่นอะไร ต้องใช้อาวุธให้เป็นประโยชน์ครับนี่ครับ ในกฎกติกาบอกให้ใช้ได้หมดนะ
Dendanai's guard looking susceptible at the moment.
โอ้โห
Can Ozkan find His way through.
นี่ครับ ฝึกมาเท่าไหร่เอามาใช้ ฮะ
Can he plant one on the kisser
เดินเข้าหาอีกแล้วออสแคน คนนี้พยายามจะพิชิตชัยด้วยหมัดของเขาครับจิ้มขวาหนึ่งอู้
that will say goodnight to the Thai fighter?
อ่าอู้ แกเตะเสยครับ
Big right hand from Ozkan again.
มา จังหวะเด่นนารายณ์ เตะเสยไปหนึ่งแข้งนะท่านชม
What Ozkan doesn't want to do is become predictable
ดูฮะ โอ้โห วงนอกนี้เราเสียเปรียบ
by constantly moving in with those uh, overhand rights,
อย่างชัดเจน นะฮะ จังหวะออกหมัดแกมาเป็นชุดครับโอ้โห ไม่ไม่ทันตั้งตัวนี่
left hook overhand right
ไม่รับก็ล่วงครับมีสองช้อยให้เลือกครับท่านชมดูฮะ
that he's renowned for.
โอ้เด่น
Because once a Thai figures it out, he'll surely come up with a counter.
นารายณ์จะเอาตัวรอด ยังไงครับดูท่านชม นี่ครับยืนไปเตะเตะฮะ
Under twenty seconds to go, an overhand right, left hook there from Ozkan.
โอ้แก นี่ครับโอ้แกไม่ กอดด้วยครับแกจ้วงหมัดอย่าง เดียวครับนี่ต่อยขวามันน่ากลัวไอ้โอ้โหแกทิ้งเต็มไหลนะท่านชม
Nice combination. Dendanai,
หมัด ขวาของแกฮะ
he's been hit like a Mack truck here in the first round.
ทั้งขวาทางซ้าย ครับมาเป็นปืนกลปืนชุดครับตอนนี้อื
He still looks surprisingly uh, ginger, Michael. He's not, uh,
โอ้โห ออสแคนคน นี้ฮะดูครับจดๆจ้องๆครับจะ
he's not too fazed by Gurkan's power,
ล่อ เข้ายอด หน้าของ เด่นนารายณ์หมด
which is something we don't see Gurkan loading in with a body shot, coming with the left hook,
ยกที่หนึ่งครับท่านชมจังหวะ ภาพช้านี่โอ้โห เด่นนารายณ์แกโดนฮะหน้าโยก ฮะแต่ไม่มี
glancing off Dendanai's face, and there's a big right that caught the Thai sweetly.
อาการครับยังเก็บอาการอยู่ นี่จังหวะนี้ โอ้โหนี่บวกหมัด ครับท่านท่านผู้ชม
And as I said, I have not seen too many people absorb this sort of punishment from Ozkan and remain standing.
จังหวะ แกลุก ขึ้นมาได้แกสาวอย่างเดียวครับนี่ฮะโอ้ โห มา
So this Thai is certainly one strong contender.
โอ้โหดูกันมาเป็นชุดครับ
And uh, looking into his uh, his eyes, still fairly
ดูฮะ โอ้ย
lucid, like he's, uh, he's not he's not at all.
โอ้โหหมัดแกน่ากลัว จริงๆครับน่ากลัวแบบอันตรายมากท่านชม
We're underway in the second round of action.
มาต่อเกมยกที่สองต่อฮะ
Gurkan Ozkan from Australia, Dendanai from Thailand.
คู่นี้ซัดกันห้ายกครับอย่างที่ บอกฮะ
Ozkan looked to have his measure in the first round
ออสแคนคนนี้ ไม่ธรรมดานะครับ
with those powerful fists of his, like heat-seeking missiles they were.
ดูฮะ เดิน เข้าหาครับ
Can Dendanai fire back here in the second?
นี่จังหวะเตะซ้ายทักทายเบาๆครับแต่ต้นยกสอง ฮะ
Another tentative start by both men.
เด่นอะไรยังนิ่งฮะท่านท่านชม
It was in the last half
ดูครับจะเอา อาวุธไหนออกมา
of the first round that Ozkan really exploded upon him.
สกัด หมัด ของออสแคนคนนี้ได้ฮะเด่น อะไรครับ
And you feel that Ozkan is just
นักมวยไทยของเรา ท่านท่านชม
measuring off his distance and waiting to strike again.
นี่โอ้โหเตะซ้ายตรงนี้สวย
Moves in with the straight right hand.
ครับท่านผู้ชมโอ้โหจังหวะสองแรงบวกครับ
Ozkan's coming over the top of that right hand as Dendanai throws a rear roundhouse kick.
ออสแคนจะ วิ่งเข้ามาจ้วงหมัดครับแม่โดนสกัดด้วยแข้งของซ้ายของ โอเด่นอะไรครับมาเป็นชุดเดียวหมัดแกกอดฮะ
Ozkan just forcing Dendanai back against the ropes.
นี่ครับตีครับโอ้ตีเข้าแผ่นหลังครับมา
Dendanai with a knee. A back elbow there to the side of the head from Gurkan Ozkan.
โอ้โหก รรมการต้องแยกฮะเอาหนีครับ หัวออกนอกเชือกไปแล้วครับ มาสายกลางกลางเวทีครับ โอ้โหยุคในสมัยนั้นท่านชมนี่ครับกวักมือเรียกเข้ามาครับโอ้เด่นอะไรครับมา
Dendanai calling him forward, taunting Ozkan. I don't know if that's a wise move.
เรียกแขกครับท่านชม เรียกแขกเรียกอาวุธ หน่อยฮะออกมาบ้างครับ
Certainly a brave man, this Thai fighter.
ระวังหมัดของแกนะอย่าไปเรียกเพลินนะครับเด่นอะไร
Ozkan
นี่ฮะ
just lining him up.
แกเกรง
He's got that right hand cocked and ready.
หมัดไว้ เขม็งเชงฉางอ่ะนี่เตะโอ้โหแกรอจังหวะสองแบบนี้ครับเด่นอะไรนี่ อู้จังหวะต่อยซ้าย
Leg kick by Ozkan.
I'd like to see Ozkan
สวยฮะ จิ้มซ้ายตรงไป หนึ่งทีครับ
using his lateral movement a bit more, Michael. I feel he's just too stagnant
ต้องแบบนี้ครับต่อยไปคิด
and he's uh, just getting the Thai get too much of a fix on him.
ไปนะโอ้โหอย่าไป บวก มั่วฮะไม่ได้ครับ
Come the later rounds, if, uh,
มวยใหญ่มวยยักษ์แบบนี้ เตะซ้ายสวยครับโอ้โหเต็มร่องแข้ง
if the battle is still continuing,
เหมือนกันครับโอ้
you don't want to let the Thai get a fix on you.
ออสแคนก็โดนแข้ง นะท่านชมนี่จังหวะต่อยซ้าย
And I think that's what uh, Sammy Solomon did in the earlier fight
สวยครับออสอู้มาเยอะมาเป็น ชุดโอ้โหระวังฮะ
that uh, probably saved him a little. He didn't let the Thai get a good fix on him in the later rounds.
โอ้ คนดูก็เสียวไส้ครับผมก็เสียวไส้นี่กวักมือเรียกอีกแล้วครับเด่นอะไรบอก
Dendanai
เข้ามาฮะนี่จังหวะจิ้มซ้ายครับ
calling Ozkan forward again. Ozkan going headhunting with that right hand.
นี่โอ้ตีเข่าครับท่านชม วงในเห็นได้ชัดนะว่าเราได้เปรียบอยู่แล้วครับจังหวะ
Dendanai ties him up. This is where the Thai fighters are most comfortable in the grappling situation.
พลิกมาโอ้ระวังศอกกลับครับโอ้โหท่านผู้ชม โอ้แกนี่
They lock horns over in the neutral corner, and referee Dave Hedgecock is there to separate them and keep it nice and clean.
พิษสงเหลือลายรอบ ตัวจริงๆครับออสแคน คนนี้ฮะ อันนี้ฮะ โอ้หุ่นใหญ่ร่างยักษ์ครับท่านชม มาค้ำฮะเด่นนารายณ์เริ่มจะค้ำครับ
Dendanai just measuring off Ozkan.
ค้ำแล้วเตะไม้ฮะนี่ครับเยินค้ำ
Well, it's a, uh,
กลางเวทีนะ
a Thai tradition that you never show how hurt you are, and you always try and remain looking supremely confident in order to try and demoralize your opponent.
ออสแคนไม่หลงกลครับเดินวนออกข้างนะ จะมาแนวไหนครับ นี่โอ้โหเตะกึ่งเตะกึ่งเขาครับยัดเข้าไปโอสแคนมาเป็นชุดครับอู้นี่ฮะจิ้มซ้าย
Ozkan has exploded yet again in the second round.
จิ้มขวาหน้า โอ้โห เอายังไง ครับจิ้มอู้แกต่อย
Dendanai, a rubber leg straight over against the ropes,
ครับ โอ้โห
taking incredible punishment to the head.
ต่อยเป็นสปริงนะท่านชมอู้กรรมการนับ ครับจริงๆฮะนี่ฮะโอ้โห
Down in the second round.
โอ้ ยเด่นอะไรแกไปยืนรับนะฮะ
Dendanai, a rubber leg straight over against the ropes.
รับแล้วมีอาการครับโอ้โห
That's how Gurkan Ozkan annihilated Changpuek Kiatsongrit a couple of years ago.
แต่แกต่อยเข้าเป้าเยอะนะครับออส แคนคนนี้ครับท่านชมนี่ฮะ
He's on a similar demolition mission here against Dendanai.
โอ้โหเราเสียหนึ่งนับครับในยกที่สองฮะท่านชม
The Thai has been rocked in the second round.
มา เดี๋ยวได้มันนะ ท่านชม
A standing count from Dave Hedgecock.
เกมนี้ไม่ครบยกนะฮะ อย่างที่บอกครับผมเกริ่นไว้ก่อนนะฮะดูครับโอ้โหแกซัดอย่างเดียวครับดูครับ
The time bomb has exploded. Gurkan Ozkan goes headhunting.
มาโอ้โหแกซ้อม มา
Wild swinging punches from the Australian.
โอ้โหหมัดจริงๆฮะท่านชม
And Dendanai continues to absorb the punishment being thrown at him.
นี่เตะซ้ายโอ้โหเต็มโอ้โหถ้าไม่ ก้มหลบเต็มยอดหน้าเหมือนกันครับออสแคนไม่ไปต่อยเพลินเหมือนกันนะ ฮะ
What the Thai's gonna wanna do here is obviously
มา มวยไทยไม่ใช่มีแค่นี้ครับ
grapple Gurkan and, uh,
ยังวัด ระยะกันอีกไกลครับท่าน ชม
try and cut off the power of his hands and not let him get any, uh, projectile power.
นี่โอ้โหเตะซ้ายเสยสวยครับท่านชมอู้จังหวะออกหมัดมาอีกแล้วโอ้
Ozkan going hunting with the right hand.
โห มา
Dendanai's taken more knocks than the front door in this round so far.
โอ้โหแกจ้วงนี่มาเป็นชุดจริงๆครับผม ให้ดอกเดียวโอ้โหแ
There it is, the end of the round of action, Mark the Hammer.
ต่คุณให้ไม่รู้กี่ดอกโอ้
Another good one for the Supreme Fighting Machine.
จังหวะหมดยกพอดี ครับมา เดี๋ยวโหจังหวะ
Well, that round.
นี้
We're underway in the third round of action.
ชะงักเก็บอาวุธไม่ทันครับมาต่อยกที่สามต่อท่านชม
On my scorecard, it's two rounds for Ozkan.
มา เด่นนารายณ์เริ่มจะเดินเข้าหาในยกที่สามนะฮะ
Dendanai absorbing incredible punishment.
เริ่มจะเห็นจังหวะจะโทนของตัวเองนี่ เตะซ้ายวาง
Winds up a high left round kick.
แข้งซ้ายไปก่อนออ สแคนคืนด้วยหมัดซ้ายเข้ามาครับแม่จังหวะ
That's his rear leg, of course, fighting southpaw, as Mark mentioned earlier on.
ฮุกซ้ายของแกอันตรายฮะ นี่จังหวะจิ้มหมัดครับ วงในฮะไอ้คลึงครับตีครับโอ้โหนี่ครับอัดเข้าแผ่นหลังนะฮะเต็ม
If Dendanai follows Thai tradition, this is where he is going to start to turn up the pressure
แผ่นหลังเหมือนกันนะท่านชม โดนเยอะๆมันก็สะสมไปเยอะนะฮะนี่วางแข้งซ้าย
on Ozkan. Work those whipping round kicks to the ribs
สวยครับนี่เตะแบบนี้ฮะเตะ อัดแขนไปสิครับนี่เตะ
and work the knees.
อัดแขนไปสิครับแล้ว
Ozkan comes through with a nice right hand.
เดินอะไรแบบนี้ฮะมวยมาต้องเตะอัดแขนแบบนี้เต็ม เข่าซ้ายไปหนึ่งทีฮะ
Dendanai, good knee to the ribs there.
โอ้โหมานี่ครับก็เลยขยมวงไหนอู้นี่ครับ
Ozkan just has to watch when he leads in that uh, big right hand, that he doesn't leave himself exposed on the way in, because Dendanai will rip in that, uh, that left leg and uh, or left knee to the face as he drops his head following the right hand.
อู้ ตีเข้าซ้ายหนึ่งทีฮะ จังหวะดันเด่นอะไร เข้าหาเชือก นะครับ ออสแคนคนนี้ มา พยายามไม่จะ อยู่วงในครับวงใน เขาเสียเปรียบอย่าง เห็นได้ชัดเจนฮะ นี่อยู่ จังหวะนี่
A knee to the face there from Dendanai, the uppercut from Gurkan Ozkan.
กระซวกเข่าซ้ายกระ ซวกเข่าขวาอู้แกมาเป็นชุดครับมาอีกแล้วครับพายุมาท่านชม
Blood trickling
โอ้โหนี่จิ้มเข่าซ้ายสวยครับตีออกข้าง
from the nostril of Ozkan.
โอ้ยจังหวะพลิกตรง
And Dendanai just dumping into the canvas.
นี้ครับ โอ้ยออสแคนล่วงไปอยู่ล่างนะฮะมาเขายังได้หนึ่งนับในยกที่สองนะท่านชมนี่โอ้จิ้ม เข่าซ้ายสวยครับโอ้โห
Outside leg kick by Ozkan.
จังหวะมุด มาโลนเสียบครับโอ้
Rushes the Thai over against the ropes.
ยแกมุดมาแบบนี้ฮะตีตีเข้าไปยัดไปหนึ่งทีครับตีเข้าไปหนึ่งทีครับโอ้โหนี่ครับเข่าแบบนี้มันสะสมฮะมันจุกมันเสียดจริงๆฮะโดนเยอะๆนี่มันยุบมันโยนให้เห็นได้เดี๋ยวมี
They lock it up. Dendanai
ยุบมีโยนให้เห็นไม่
just stalk him in,
เตะเสยเข้าไปโอ้โหแข้ง
just stalk him in.
ซ้ายตรงนี้ท่านชม
Ozkan fires through that right hand.
เตะกึ่งเข่าครับยัดเข้าไปฮะแบบนี้ฮะตีไม่ ก็จิ้มเข่าซ้ายฮะจิ้มเข่าซ้ายฮะโอ้
Dendanai trying to lead
จิ้มเข่าซ้ายครับ
and get the knee to the head and midsection of Ozkan, working that left knee.
โอ้สาม สี่ดอกครับท่านชม จิ้มเข่าโอ้แบบนี้ฮะ
There was four consecutive knees thrown there by Dendanai to the uh, to the body and the upper re upper uh, chest region of uh, Ozkan.
โอ้ โห นี่ฮะอัดไปขา มุมมาท่านชม โอ้ ย แบบนี้ก็สวยฮะ มา หมัดกับเข่ากับแข้งครับใครจะแน่กว่ากันครับโอ้โห นี่ครับต่อยกันปีพศสองห้าสี่หนึ่งนะครับ
Those will earn Dendanai valuable points.
ไม่ทราบว่าใครอยู่ในเหตุการณ์บ้างหรือเปล่า เตะซ้ายตรงนี้โอ้
Ozkan just ducking under the round kick.
โหแกก้มหลบตีนครับท่านผู้ชมโอ้
It was well timed.
โห
Collects him there with a nice short right hand.
นี่มาเป็นชุดอีกแล้วครับ คิดได้แกก็ต่อยครับเห็นจังหวะแกก็ซัดมาอย่างเดียวครับซ้ายขวาของแกครับท่านผู้ชม ต่อยทิ้งทั้งไหล่นะฮะออสแคนคนนี้
Ozkan now moving laterally.
ดูครับ เด่นอะไรเริ่ม
As you said he had to do last round, of course.
มาเตะซ้ายโอ้โหก้มให้เตะ ครับชมเตะ
As you said he had to do last round, of course, Mark.
ซ้ายดูแบบนี้ โอ้โห
There's the round kicks to the head
จังหวะไป ก้มหลบก้มไม่พ้นนะ
from Dendanai.
เด่นอะไรอัดเข้าไปเต็ม คอโอ้
But Gurkan has a tendency to drop,
โห ก้มให้เตะไปเลยครับ
drop his, uh, his face down when he's preparing to throw a right hand.
มา โอ้ ยดีไม่เข้าปลายคางนะฮะ
And I just feel that the Thais are starting to, uh,
มา
to pick up on that.
นี่ฮะศิลปะแม่ไม้
So he's gonna wanna stay upright when he lets that right hand go, Gurkan.
มวยไทยครับ โอ้ เริ่มจะเอามาใช้แบบนี้โอ้ โหโยนเข่าซ้าย
A knee
ครับเตะซ้ายอู้กระซวก
from Dendanai and a round kick.
ขวาตามครับ
Ozkan fires back with a straight right to the kisser.
มา เหนียวนี่ฮะ โอ้ยเริ่มจะยุบจะเยินโยนให้เห็นครับท่านชม
And Dendanai just trying to wear down the machine against the rope.
โดนแข้งโดนเข่าไปหลายขนาดเหมือนกันครับออสแคนคนนี้
A capacity crowd here at the Crown Casino, brought to you by Tarmac Solax.
เริ่มจะเก็บ อาการไม่อยู่ครับถอยอัดยานครับตอนนี้ <laughs> คู่ เดินเข้าหามุมเสียบเข่าซ้ายโอ้โห เข่าซ้ายกระซวกไป
Two knees in succession there off the left
สองที นี่ฮะ
by Dendanai.
นี่ครับอัดแบบนี้ฮะโอ้ โห
Ozkan needs to get out of the corner. He doesn't want to stay there and trade knees with the Thai fighter.
หมด แรงไปด้วยนะครับนี่ ครับ โอ้ เอาคางคึงหน้า ของออสแคนครับ
Referee Dave Hedgecock trying to keep it as clean as possible.
เด่นอะไรฮะ มา เดินเข้าหาฮะออสแคนเริ่มจะถอย หมดยกที่สามท่านชมโอ้ยกนี้
Into the third round of action, Mark. A more even round that.
As the Thai hitches up his shorts and goes to work
แกโดน เข่าไปเยอะ นี่จังหวะกระซวกครับ
on the inside on Gurkan there, you see a connecting knee to the solar plexus.
นี่ฮะ โอ้โหโดนเยอะมัน เก็บ มีสะสมอาการไป เรื่อยนะท่านชม
Gurkan now fending him off with his forearms
แรงก็เริ่มถดถอยฮะ
on the other side of the camera.
นี่ร่างกายก็เริ่มจะต่อต้านความ
So the Thai really are just tying.
เจ็บปวดท่านชม เริ่มจะรับไม่ไหวเดี๋ยวมี อาการให้เห็นครับมาต่อยกที่สี่ต่อ
Dave Hedgecock gets us underway in the fourth round of action.
ฮะอย่างที่บอกครับคู่นี้ต่อยกันห้ายกนะฮะ
On our unofficial scorecards, Ozkan taking the first two, Dendanai taking the third round.
นี่ครับเด่นอะไรเดิน เข้าหาเช่นเคยครับ มา สืบเท้าเดินเข้าหาแบบนี้ท่านชม เอา เตะซ้ายเยอะท่าน
Lines him up with that high left round kick.
ชมมีจังหวะเตะซ้ายไปนี้โดนไปสองครั้งนะออสแคน
Ozkan letting himself being backed into the neutral corner.
โอ้โหแกเดินเข้าหามุมแล้วเตะซ้ายอีกหนึ่งดอก
There's the high left round kick again.
ครับท่านชมจังหวะนี้มาครับ โดนเข่าอ่ะนี่โอ้ย เข่านี่แบบนี้กระซวกครับท่านชม
A knee to the head there from Dendanai. Caught Ozkan sweep to the side of the head.
ดูสังเกตดู ดีนะท่านชมนี่ครับหน้า
And Dave Hedgecock just being backed
หน้าแหกไปเลยครับ โดนเข่ายัด เข้าหน้าเตะซ้ายดอกนี้
into the neutral corner. There's the high left round kick again.
แล้วตามมากระซวกด้วยเข่าซ้ายแข้งนี้ท่านชมดูฮะ นี่ครับโอ้โหแกกดขึ้น หน้าเฉยเลย
A knee to the head there from Dendanai.
ครับมาเด่นอะไรฮะ
Caught Ozkan sweep to the side of the head.
เข่า ยัดเข้าหน้าท่านชม หน้า แหกนะฮะ
And Dave Hedgecock just having a look at where the knee connected.
ดูครับเดี๋ยว มีภาพให้เห็นนะครับ แหกยังไงครับโอ้โหกรรมการต้องยุติ การชกครับท่านชม
What's happened there? It's opened up a cut.
ในยกที่สี่เท่านั้นฮะนี่ฮะเด่นอะไรครับโอ้โหสุดยอดนะท่านชม
Is it over? Well,
That's it.
หมัดกับเข่า
pandemonium in centre ring at the moment, Mark.
นะครับนี่ครับคือคำตอบว่าอาวุธ
They're attending
Yes.
ไหนมันแน่กว่ากันท่านชม
to Gurkan Ozkan, who copped the high knee.
โอ้ โห
He did cop a high knee to the head, and the Thai has taken this bout.
นี่ครับ โอ้ หน้าแหกจริงๆ ครับ
I feel he's just whipped that uh, left knee up to the face of Ozkan
ออสแคนคนนี้ท่าน ชม อูเด่นอะไรกระแทกเข่าเข้าไปเต็ม ใบหน้าของออสแคนนะฮะ
and uh, done some uh, serious damage to the right eye, I believe.
จังหวะ กดลงมายัดเข่าท่านชมมา สุดท้ายแล้วครับหมัดของออสแคนก็ ไม่สามารถทำอะไรเข่าและแข้งของเด่นอะไรได้นะโอ้โหนี่ฮะ
As the uh, ringside physician attends to uh, Gurkan Ozkan, I think it was that high roundhouse knee
ยิงเจอเข่าทะลวงสวนออก ไปนะโอ้โหแล้ว ดอกสุดท้ายนะยัดเข้าไปเต็ม
off the rear leg
ใบหน้าครับโอ้โหหน้าออสแคนนี่ก็แหกกลางอากาศแล้วท่าน
by the Thai that uh,
ชม
that's the end of the fight over there in the uh, neutral corner just above our position.
เสียงเชียร์ ระเบิดทั่ว เวทีฮะโอ้ยนี่แหละครับมวยไทยของแท้อาวุธครบมือครับเดือดทุก วินาทีครับโอ้โหท่านชม
Here we see the, uh, the clash that stopped that bout.
ขอบคุณคนดูทุกท่านนะครับที่เข้ามา
The Thai leading in with that high round kick,
รับชมฝากกดติดตามกดแชร์ไปด้วยนะ ครับเพื่อไม่พลาดศึกเดือดแบบนี้อีกฮะเพราะที่
then getting in Ozkan just ducking his head too low.
นี่ครับ เราคือสนาม ของนักสู้ตัวจริง
And that's always a, a very precarious position to be in.
มวยไทยในอดีต ครับเดี๋ยวหามาให้รับชมกันอีกครับ
There's the first knee,
ขอบคุณมากครับท่านชม
second knee to the body.
But I feel it was that first knee to the head that did the damage. Dendanai just whipped that knee right over the head, uh, over the, the hands rather of Ozkan. And that's got to be, that's got to be, uh, actually I think it's the jaw. It looks like. Uh,